แล้วเราจะไม่ได้ไม่ได้รายการ Catty วีวันนี้ผมมาอยู่กับอาจารย์ เออทุกคนงงไหมทำไมเลือดเลือดผมเยอะแล้วทำไมเลือดผมสามร้อยสี่สิบเก้าตอนนั้นเพิ่งจะหกสิบหรือเจ็ดสามเองใช่ ไปฝึกฝากกับท่านอุเอ้ยท่านอุ่มมาท่านแมวน้ำมาแหละเออ คนน่ารักอะมา เนี่ยแหละนี่ตอนนี้เราก็มีเรื่อง ประมาณ ห้าสามหมื่นครับ เอ้ยไม่ใช่สามแสน สามแสนสี่เออ มา มาดูกัน โอเค อัพ อัพเยอะไหมล่ะ <laughs> พลังก็เยอะว้าวผม แล้วอาจารย์หู เขาก็ให้ผลนี้มาผม ผลมังกรครับผมก็เลยกลายเป็นมังกร เปะอันหล่อเท่หล่อเท่ไหม เรื่องผลปีศาจแล้วเบียร์จะบอกนะ เขาให้ผมตบหนอนทีละวัน แล้วรู้ไหมหนอนมันดอกตันเท่าไหร่หนึ่ง เนี่ยเลยตันเหลือตันเนี่ยเห็นตันตรงเนี้ย เนี่ยตันเนี่ยอ่านชื่อผลด้วยฟุตตรงเนี้ยเนี่ย โอเคนะเนี่ยดาดากอนอะไรเนี่ยสีม่วงม่วงคำม่วงม่วงข้างล่างต่อ เนี่ยไอ้สีเหลือๆตรงเนี้ยนี่แหละตันตีหนอนวันละหนึ่งบาท เจอหนอนที่นี่ก็ไม่ใช่เล่นเลย จ้าผมจะฝึกต่อไป กว่าผมจะฆ่าหนอนตัวที่หนึ่งร้อย ปูไอ้เหี้ยหนอนเตะ ไหน อะไรวะ อ่ะที่อันนี้ก่อสมผล สุ่มผลได้ง่ายนะแต่ไม่อย่าเพื่อน อาจารย์ผมผมจะ ผมจะขอเวลาพักได้ไหมได้ขอเวลาไปดื่มน้ำแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึง ขอไปดื่มน้ำเข้าห้องน้ำธุระแป๊บนึงโอเคธุระเสร็จแล้วอะมา มากันเลยเอ้าคราวนี้อยู่เกาะลอยฟ้าแค่อยากท้าทาย อ่ะกับเกาะสมผลต่อ เกาะสมผลนี่แบบมีคนสุ่มใช่ไหม ใช่เหมือนจะมีคนสุ่มอยู่ โอเค คนสุ่มอยู่ แล้วก็ผมมาถ่ายที่อื่นดีกว่าเพราะว่าเขาสู้กันเพื่อแย่งผลมังกรนะแต่ไม่เป็นไรผมไปอยู่แล้วครับ ว่าอันนี้เหมือนเพื่อนจะให้ใจดีใจดีอ้า โอ้ my god แต่ว่าเป็ดมันเกิดที่ไหน เออเธอนี่มันเดินทางลุยเกาะใช่ไหมแต่วันเนี้ยเออว่าไม่ใช่ว่าเดินทางลุยเกาะละ มันน่าโหหลายเกาะแล้ววันนี้มันใจหลายเกาะอ๋อเกาะนี่เลย โอ้ยิน กูมาแล้ว เธอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อืม ตู้ เชี่ยครับ จ้าดู ขอรู้ด้วย จอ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  โลโลเอออินโนฟลาเกน อืมอืมอืม โอ้ยใช่เกเสือภาษาเขาน่าจะรวบตีบอสเป็ด บอสเป็ดไปก่อนนะเนาะ น่าจะใช่แล้วล่ะเพราะว่าเขาไปจากตรงนั้น พ่อบอบอวีบูบิสไวเกนตึ๊ดตึ๊ด น้ำพุเออคลิปจบคลิปเถอะ คลิปเนี้ยสั้นก็สั้นทำอะไรก็ทำไม่ได้อันนี้น่าจะพักสุดท้ายละไม่มีอะไรทำ เฮ้ยน้องเป็ดทำอะไรอย่างอื่นดีกว่าเนอะ จบแล้วครับแค่นั้นแหละกาวีกูไม่ทำละบายไปละบาย